พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน7แห่ง โครงการธรรมยาตรา ปีที่ 12 วันพุธที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2567 บนผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อนุสรณ์สถานลำดับที่2 บนเส้นทางของพระผู้ปราบมาร งดงามด้วยพลังใจใสพิสุทธิ์ของพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ที่รวมใจเดินทางมาสั่งสมมหากุศล ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ร่วมรำลึกถึงอดีตการที่นำท่านก้าวสู่ร่มกาสาวพัสตร์ นำไปสู่การทุ่มชีวิตค้นคว้าหาวิธีปฏิบัติเพื่อขจัดต้นแหล่งแห่งทุกข์ให้สิ้นไป พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ได้รับความเมตตาอย่างสูงจากพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาค 8 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตาเป็นประธานสงฆ์ ในการนี้ว่าที่ร้อยโทอัธชนทรัพย์ทวี นายอำเภอสามพราน ได้เป็นผู้แทนกล่าวต้อนรับ คุณบุญสมประเสริฐมัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงคนอง กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากคุณธีรยุทธ์ จันดิฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส หลอมรวมใจชาวพุทธทุกหมู่เหล่าให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และยิ่งทับทวีความปลาบปลื้ม เมื่อท่านประธานสงฆ์เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา เชื่อมทุกดวงใจได้ตามตรึกระลึกถึงพระผู้ปราบมารด้วยจิตที่เลื่อมใส พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ดำเนินต่อเนื่อง โดยพระครูสมุธานินปุญญนันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้นำศิษยานุศิษย์และผู้มีบุญจากทั่วทุกมุมโลก ประกอบพิธีกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร จากนั้นท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระมหาเถรานุเถระได้จุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่คณะประธานบุญพิธีและพุทธศาสนิกชนจะได้พร้อมใจกันจุดประทีปโคมธรรมส่งต่อความสว่างจากดวงใจสู่ดวงประทีป จุดต่อความเลื่อมใส ขยายความบริสุทธิ์ผ่องใสจนครอบคลุมพื้นที่ลานบุญ พร้อมแผ่แสงแห่งบุญกุศล นำตนและชาวโลกไปสู่สันติสุขด้วยแสงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสงเรืองจากเปลวประทีปส่องสว่างกลางใจพุทธบริษัท ณ ห้วงเวลาอันสงบงดงาม ทุกท่านได้น้อมใจรำลึกถึงมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ ณ สายน้ำคลองบางนางแท่นในคราวนั้น หนุนนำสมณะผู้เลิศให้บังเกิดคำสอนอันประเสริฐ คือพระธรรมกาย จึงได้หวนคืนมาเป็นแสงสว่างแก่โลกอีกครั้ง การได้น้อมใจรำลึกถึงอดีตการอันทรงคุณค่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร คือช่วงเวลาแห่งมหาปิติ ยิ่งรำลึกยิ่งซาบซึ้งในปณิธานอันแรงกล้า จนบังเกิดเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยกันธำรงรักษาไว้ซึ่งเส้นทางของท่าน เส้นทางอันประเสริฐที่จะนำพาชาวโลกไปพบกับรัตนะที่พึ่งที่แท้จริงภายใน สายธารแห่งประวัติศาสตร์ณคลองบางนางแท่น ที่ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ตั้งจิตอธิษฐานบวชตลอดชีวิต ย้ำเตือนใจพุทธบุตรธรรมยาตราได้ตั้งความปรารถนาที่จะก้าวตามอย่างท่าน พร้อมทุ่มชีวิตเป็นเดิมพัน ขยายแสงธรรมแห่งพระสัมมา แสงธรรมสว่างล้ำแสงไหน แสงส่องออกไปไกลใหญ่กว้าง แสงส่องภพภูมิใดเห็นหมด แสงนี่แหละจักล้างมืดพ้นมนมาร